สร้างบ้านเนาะ
ลองทำลองสีเล็บทุกคน
เอาไปเลย
เรามาท่านางนี่เป็นเล็บ
ประทับใจมากเลย
นี่นะ นางทามูมาเห็นเล็บ ซื้อเครื่องบดหลายแฮง กับร้าน วันนี้เราพาเจ๊มาพาเงินนะ ที่เครื่องตัวอย่างคือเบิดไปกับร้าน นี่ แว่นตาเพิ่นกำลังเห็นเล็บอยู่
เดี๋ยวมึงกินฉันเด็ด
ไม่รู้
อุ้ยบวงนะหักเว้ย อะไรบอก ไม่เอาบอก
อันนั้นหนึ่ง
มันมีอย่างให้ปลูกมันมีเต็มเผ็ด กับน้ำตาล
กับบุปี้
แบบเป็นมันบ่มีเออ
นี่เราก็อยู่ห้องตอนนี้เราก็อยู่ห้องน้ำเนาะ อยู่ห้องน้ำอันนั้น ห้องอาหารมอสอ ตอนนี้มาหาหมูของน้ำอยู่เราก็มา เก็บทายที่กระจกนะจ๊ะ การแต่งตัวของเรา รอห้องน้ำ จะรออยู่ตรงนี้ รอเพื่อนนะ รอมัวของน้ำอยู่อีกคนหนึ่งก็คือทำเล็บอยู่ เขามีแค่มาถ่ายรูปเล่น